สวัสดีครับ ผมกล Accord Inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง รีเลย์ ที่อยู่ด้านหลังแผงฟิวส์ฝั่งคนนั่งข้าง Honda Accord G6 ตัวงูเห่านะครับ สำหรับ แผงฟิวส์ ที่อยู่ ด้านข้างฝั่ง คนนั่งข้าง ก็จะมีตัวรีเลย์อยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ซึ่งตัวรีเลย์ จะอยู่ ด้านหลังของแผงฟิวส์ ตัวนี้ นะครับ ตำแหน่งของ แผงฟิวส์ ก็จะอยู่ ที่ด้านข้างประตู ด้านซ้ายนะครับ ส่วนตัวรีเลย์ เราจะต้องทำการ ถอด ตัว เก๊ะ เก็บของ ที่อยู่ ด้านหน้า คนนั่งข้างตรงนี้ออกก่อนนะครับ เมื่อเราถอด ตัว เก๊ะเก็บของตัวนี้ออก เราก็ จะมองเข้ามา ด้านใน เราก็จะเห็นตัวรีเลย์อยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัว นะครับ รีเลย์ตัวแรก ตัวนี้ นะครับ รีเลย์ตัวนี้ก็คือ รีเลย์ของ กระจกไฟฟ้า รีเลย์ตัวที่2นะครับตัวนี้ จะเป็นรีเลย์ของพวกอุปกรณ์เสริม ซ็อกเก็ตอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ส่วนตัวด้านในสุดตัวสีเขียว ตัวนี้ นะครับ จะเป็น รีเลย์ ไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับ ซึ่ง หลังแผงฟิวส์ ฝั่งคนนั่งข้างจะมีรีเลย์อยู่ด้วยกัน 3 ตัว นะครับ ก็คือ 3 ตัวนี้ นะครับ ส่วนการจะถอดเปลี่ยน เราจำเป็นต้อง ถอด ตัว ที่เก็บของตัวนี้ออกก่อน นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ